สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเครื่องถอนขนไก่อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้หน้าถังกว้าง 50 เซนติเมตรนะครับ ใส่ไก่ได้ประมาณ 5-6 ตัว ปลั๊กไฟปกตินะครับ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ ตัวเครื่องมีสวิตช์ปิดเปิดครับ หน้าถัง 50 เซนนะครับ จากขอบสุดข้างนอกนี้นะครับ มาจนถึงขอบ ใส่ไก่ได้ประมาณ 5-6 ตัวครับ บอดี้เป็นสแตนเลสนะครับ ด้านข้างก็จะมีช่องระบายขนไก่ออกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมมอเตอร์ 1,500 วัตต์ครับ 2 แรง เป็นสินค้ามือหนึ่งจากโรงงานผลิตนะครับ หากใครที่กำลังมองหาเครื่องถอนขนไก่อัตโนมัตินะครับ ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านมีของพร้อมส่งครับ สินค้าเป็นของมือหนึ่งนะครับ จากโรงงานผลิต